ได้ได้ได้อ้าว เอาล้างให้เราทำไมมันดูดได้อีกมันดูดได้ด้วยเหรอ เอาที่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  เออ อยู่แล้วค่ะ โซกูดแมนโอ้ยมีนมผมยาวขนาดนี้เรียกฉันว่าแมนแจ๊บแมว
สวัสดีค่ะ อยู่กับ support สาวผมยาวปาบานนะคะ ตอนนี้เล่น milio ยืนเลนคู่กับจิง ฝั่งตรงข้ามเป็นลักกับเคทลินค่ะ
สติทขอลาได้ไหม ใครดูแล้วบ้างสติทอันนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยออกโรงไปแล้วมั้ง ว้ายจริงโดนแล้วหนึ่งแมตช์ เอาคิดว่าไม่โดนก็เลยไม่ได้โล่ต่อไปต้องโล่ละไม่ว่าอะไรลอยมาฉันจะโล่ให้หมด นี่ สวัสดีค่ะ เอา เดี๋ยวเขาพิมพ์มาในเกมแล้วฉันพูดสวัสดีแล้วเขา <laughs> เมนวิดีโอนี้เอ้ามาดู stream ได้เหรอ ใช่ใช่ใช่เมนว้าย โดดเลย โอ้ย โอ้ย ยายคนนี้เนี่ยฉันคิดว่าจะไม่มีคนมาแก้วอร์ดฉันละ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา support มันแบกยากนะ อุ๊ยอุ๊ยฉันไปช่วยเธอคาตารีนา เออให้มันเสียแฟดอย่างน้อยมันก็เสียแฟดไปไปพอพอ อย่าไปตายก็พอ ถอยมาคาตา milio กี่ล้านให้มันถึง500,000ก่อนตอนเนี้ย เออเออ เออ ข้างแล้วข้างแล้วจริงข้างแล้ว เลิศเลยล่ะ ยายรักนี่มันมั่นจริงๆนะ ปกติ stream วันไหน จะพยายาม stream ให้ได้ทุกวันน่ะ ช่วงนี้นะแต่ก็ เหมือนช่วงหัวค่ำอ่ะคน stream เยอะเราก็เลยมา stream ตอนดึกจะได้ไม่ต้องชนกับคนอื่น กดกระดิ่งติดตามไว้ก็ได้นะจะได้แบบ จะได้เห็น มันจะได้แจ้งเตือนตอน stream ว่าเข้ามาคุยกันก็ได้ ขายของสุดๆ <laughs> เอาพูดจริงๆไม่ได้ขายของ ปุ๊บไม่โดน นี่ โอ้โห super sub ปะล่ะ รับ ulti เคทลินด้วย เป็นไง ได้ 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 อ้าว เอาล้างให้เราทำไมมันดูดได้อีก มันดูดได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้มันมีเส้นๆอยู่อะคืออะไรอะ เฮ้ย หมีไปบ้านเรา อ้าย โอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอคาตา คาตานางเลิศว่ะ ผมไม่น่าไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่น่ากดฮิวเลยอะเสียดายว่ะ แต่ skill หนึ่งของ milio แก้โล่มาซาฮาได้นะ เพราะว่าเหมือนมันจะโดนสองรอบอะนึกออกปะ โดนทีแรกปุ๊บมันจะไม่กระเด้ง แต่ว่าแล้วมันก็จะกระแทกพื้นโดน damage รอบสอง ก็คือมันไม่โดนซีซีแต่ว่ามันจะโดนกระแทกพื้นทำ damage อยู่ดี ถ้าเตะโดนนะ ทีนึง วิ่ง เออ มันชอบมาเวทป่าเราเนาะ ยายวอลลีแบร์เนี่ย ว้าย เป็นไงล่ะ โอ้เปเวอร์ซาปะ เธอฉันกลับก่อนนะ มาสิ มาสิ ฉันกันให้อยู่ เออ อุ้ยได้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 อ้ายเอาไป เอา เอา จริงไม่เอาหรอ จริงไม่เอาต่อหรอ เราเป็นคนเหนือมาเจ้าคนใส่อะไรเราไม่ใช่คนอีสาน ยิง เอออยู่ว้าย นี่แน่ โอ๊ยเตะไม่โดนอ่ะ อัพสองให้ละกันจะได้ยิงไกลๆขึ้นอีกหน่อย บอม เปะเวอร์ อือหืออือหือ คาซิกแรงว่ะตัวมันอะ มีคาซิกเลนก้าอย่างเงี้ยที่กระโดดทีละหายไปเลยอะ ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่มันแก้ยากนะมันแรงเกินไป ยิงลัดมาเออละ เออ อุ้ย เลิศเวอร์ อยากได้ดอกกุหลาบ อ๋อถ้าอยู่ชิดตัวเลยก็คือไม่โดน damage ใช่ไหมอีหมุนหมุนนะ รู้สึกว่า skill มันแรงมากเลยไอ้ skill หมุนหมุนของอาคารน่ะ โอ้ยโหไม่มี damage อ่ะอ้ายอยาอยา ฉันกำลังจะไปยืนบังให้เลยโถ ยิงยิง อย่าห้าวมากใจเย็น ป้อมลูกป้อม โอ้ หมีแรงเวอร์ ทูจริง เดี๋ยวคาซิกบอก too deep ตัวเองอะกระโดดเข้าไปฉันเห็นอยู่ หุย คาตาเก็บมีดแรงมากหมีเลือดเยอะมากนะ หมีเลือดเยอะมากนะเก็บมีดปุ๊บตายไปเลยวะ หนีแล้วหนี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  เออน่าจะรอดแล้วล่ะไม่มีใครตาม เอาที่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  เออ อยู่แล้วค่ะ โซกูดแมนโอ้ยมีนมผมยาวขนาดนี้เรียกฉันว่าแมน <laughs> โซกูดแมนโน โนแมนเอ้า อุ๊ย น่าจะบอกว่า I'm a girl เออนั่นไง มัวทำเป็นเล่นซื้อของผิดเลย เอ้ย โอ้โหมังกรนี้น่ารำคาญมากเลยอ่ะวิญญาณมังกรเนี้ยเห็นปะช็อตช็อตช็อตแล้วก็ติด slow อ่ะ เนี่ย โอ้ฉัน ulti ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่รอด เออไม่รอดอยู่ดี จบแล้ว เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันแบก